สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ ปัจจัยทางสภาพอากาศ และชนิดของสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมดินค่ะ คณะผู้จัดทำได้แก่นางสาวมนัสนันท์รัตนโชคสิริกุล นางสาวแพรวพันธุรีวัน และนายนราวิทย์สุนทราจารย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ครูที่ปรึกษาได้แก่นางทิพย์อาภาศรีวรางกูล และอาจารย์วิชัยลิขิตพรรักษ์ นักวิทยาศาสตร์ที่ปรึกษาโครงงานได้แก่รองศาสตราจารย์ ดรศรีหนาถประสงค์สุข และดรอภิรักษ์หุ่นหล่อค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เกิดจากปัจจุบันประเทศไทยเผชิญกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน หนาแน่นในขั้นวิกฤตโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงสำหรับปัญหาทางด้านสุขภาพระบบทางเดินหายใจ และอัตราเสี่ยงของโรคเรื้อรังชนิดต่างๆ ค่ะ คณะผู้วิจัยจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้นเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ ปัจจัยทางสภาพอากาศ และชนิดของสิ่งปกคลุมดิน นอกจากนี้ยังได้ประดิษฐ์เครื่องมือในการวัดปริมาณของฝุ่นละอองในอากาศ ซึ่งใช้ได้จริงและมีต้นทุนต่ำค่ะ คำถามงานวิจัย ปริมาณของฝุ่นละอองในอากาศ มีผลกับชนิดของสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมดิน ความชื้นสัมผัสในอากาศ อุณหภูมิ และความกดอากาศ และความเร็วลมหรือไม่ สมมติฐานงานวิจัย ปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ มีผลกับชนิดสิ่งแวดล้อม ความชื้นสัมผัส อุณหภูมิ ความกดอากาศ และความเร็วลม วัตถุประสงค์ของงานวิจัย ข้อที่ หนึ่ง ประดิษฐ์เครื่องมือสำหรับวัดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ ข้อที่ สอง ใช้อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อวัดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ ในพื้นที่เป้าหมาย ในช่วงเดือนกันยายน ถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อที่ สาม หาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ และปัจจัยทางสภาพอากาศ ข้อที่ สี่ หาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ และชนิดของสิ่งปกคลุมดิน
วิธีการดำเนินงานนะคะ หนึ่งเลยเราจะประดิษฐ์เครื่องมือสำรวจปริมาณฝุ่นละอองในอากาศและทดลองเพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ จากนั้นเราจะทำการหาความสัมพันธ์ของปริมาณฝุ่นละอองในอากาศกับปัจจัยสภาพอากาศต่างๆ และชนิดของสิ่งปกคลุมดินค่ะ วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงานการวิจัยนะคะ ก็คือเราจะเริ่มจากการประดิษฐ์เครื่องมือสำรวจปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ โดยที่เราจะร่างแบบอุปกรณ์และต่อเซ็นเซอร์สำหรับวงจรต่างๆ โดยจะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิ ความชื้น ความเร็วลม ความดันอากาศ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองค่ะ จากนั้นเราจะนำเซ็นเซอร์ที่ได้มาตรวจวัดค่าเทียบมาตรฐาน แล้วก็ต่อเซ็นเซอร์ แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานค่ะ โดยการวัดค่าเทียบมาตรฐานเราจะวัดเทียบกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Kestrel ค่ะ ในส่วนของจุดศึกษานะคะ เราจะมี สอง จุดค่ะ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง จะเป็นในส่วนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาถนนพญาไทแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครค่ะ และส่วนจุดที่ สอง จะเป็นที่สวนลุมพินีแขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครค่ะ โดยเราจะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ตามในบริเวณที่มีสิ่งปกคลุมดินแตกต่างกันดังรูปที่แสดงนะคะ ในตอนที่สองนะคะ จะเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณฝุ่นละอองในอากาศกับปัจจัยสภาพอากาศค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการเก็บข้อมูลสภาพอากาศด้วยอุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นในบริเวณจุดศึกษาที่มีแหล่งปกคลุมดินแตกต่างกัน ห้า ตำแหน่งค่ะ โดยเราจะทำการวัดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราจะนำข้อมูลที่ได้มาหาความสัมพันธ์กัน แล้วก็เขียนทำออกมาเป็นกราฟ
ในส่วนของผลการวิจัยนะครับ ในกราฟที่หนึ่งแสดงให้เห็นว่าเครื่องมือที่ใช้ทั้งห้าตัวนั้นสามารถวัดค่าได้อย่างใกล้เคียงกันทุกเครื่อง ในกราฟที่สองแสดงให้เห็นถึงค่าเฉลี่ยรายวันของสภาพอากาศที่วัดได้จากเครื่องมือที่ใช้ ในกราฟที่สามแสดงให้เห็นว่าปริมาณฝุ่นละอองมีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิค่อนข้างมาก ในกราฟที่สี่แสดงให้เห็นว่าปริมาณฝุ่นละอองและความชื้นสัมผัสนั้นมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างสูง ในกราฟที่ห้าแสดงให้เห็นว่า ปริมาณฝุ่นละอองนั้นมีความสัมพันธ์กับความเร็วลมค่อนข้างสูง ในกราฟที่หกแสดงให้เห็นว่าปริมาณฝุ่นละอองมีความสัมพันธ์กับความกดอากาศค่อนข้างสูง ในกราฟที่เจ็ดแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างฝุ่นละอองและชนิดของสิ่งปกคลุมดิน จากผลการวิจัยจะสรุปได้ว่า หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้สามารถแสดงผลได้สอดคล้องกับเครื่องมือมาตรฐาน สอง ปริมาณฝุ่นละอองในอากาศนั้นมีความสัมพันธ์กับสภาพอากาศในเวลานั้น สาม ปริมาณฝุ่นละอองนั้นมีความสัมพันธ์กับชนิดของสิ่งปกคลุมดิน
อภิปรายผลการวิจัยนะคะ หนึ่ง คือเครื่องมือที่สร้างขึ้นจากเซ็นเซอร์ต่างๆ สามารถใช้เก็บวัดค่าและแสดงผลออกมาได้ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณอภิศักดิ์มุงเกคา ของคุณปิงงูเยน และของคุณทริวาจูฮาเดียนโต ที่มีการใช้เซ็นเซอร์เหมือนกับในเครื่องมือที่เราใช้งานค่ะ และสองนะคะ จากการสำรวจค่าปริมาณฝุ่นละอองและปัจจัยสภาพอากาศต่างๆ พบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อปริมาณฝุ่นละอองในอากาศมากที่สุดคือความชื้นสัมผัสและอุณหภูมิตามลำดับค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณตะวันหานกิจรุ่งค่ะ
ข้ออภิปรายข้อสุดท้าย ปริมาณของฝุ่นละอองในอากาศ มีความสัมพันธ์กับชนิดของสิ่งปกคลุมดิน โดยอากาศบริเวณลานซีเมนต์จะมีฝุ่นปริมาณมากที่สุด รองลงมาคือสนามหญ้าเพราะเป็นพื้นที่โล่ง และบริเวณที่มีปริมาณฝุ่นน้อยที่สุดคือบริเวณต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีค่าความปลอดภัยตามระดับมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก สอดคล้องกับผลงานวิจัยของนางวันเพ็ญเจริญตระกูลปีด ซึ่งศึกษาอิทธิพลระหว่างชนิดของสิ่งปกคลุมดินที่มีต่ออุณหภูมิในบรรยากาศ โดยผลการศึกษาได้ผลว่าสิ่งปกคลุมดินประเภทสิ่งปลูกสร้างมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับอุณหภูมิและ สิ่งปลูกสิ่งปกคลุมดินประเภทต้นไม้และน้ำจะมีความสัมพันธ์เชิงลบกับอุณหภูมิ ดังนั้นการปรับสภาพภูมิอากาศของกรุงเทพมหานครให้มีอยู่ในระดับสบาย จึงสามารถทำได้โดยการปรับเปลี่ยนสัดส่วนของสิ่งปกคลุมดิน โดยการเพิ่มสัดส่วนของพื้นที่ต้นไม้และพื้นที่น้ำค่ะ ไปนะคะ เป็นเอกสารที่ใช้สำหรับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ